สุรเสน พยัคฆ์ร้ายนัมเบอร์วัน บทประพันธ์ของท่านอาจารย์ อภิชาติ กมุทชาติ ป้อมปราการหินโบราณสร้างในสมัยที่เกาหลียังรบกับจีนในยุค100 กว่าปีที่ผ่านมา ถูกดัดแปลงมาเป็นโรงแรมที่พักสำหรับนักแสวงบุญที่มาสักการะทะเลสาบแพ็กตูอันศักดิ์สิทธิ์ในช่วงเริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ นักแสวงบุญบางคนที่ข้ามมาจากเขาฉางไปฝั่งประเทศจีน บางคนก็เป็นนักบวชจากศาสนาอื่น บางคนก็เป็นแค่นักท่องเที่ยว หลังจากที่คารีน่า ตรวจดูสัมภาระบนเกวียน3คันที่เธอได้รับมอบหมาย ให้มาส่งยังจุดนัดหมายที่ป้อมปราการชายแดน3ประเทศจีนโซเวียตและเกาหลีเหนือแห่งนี้ คารีน่าก็จัดเวรยามเฝ้ากองเกวียนเอาไว้พร้อมกับผูกมาไว้ที่คอกที่พักของโรงแรม เธอเอามือลูบแผงคอเจ้าวิหกแดงเพื่อนคู่ใจอย่างรักใคร่ วันนี้ ขณะที่กำลังจะมาถึงที่นัดหมายอยู่แล้ว กลับโดนดักปล้นได้ ดีนะที่คารีน่า เธอได้กำจัดมันได้หมดทั้ง3คน คารีน่า มอบหมายลูกน้องให้ดูแลม้าทุกตัวเป็นอย่างดี เธอบอกลาเจ้าวิหกแดงคู่ใจและก็ก้าวเข้ามาในที่พัก ภายในป้อมปราการที่พัก มีโต๊ะว่างอีกหลายโต๊ะ ที่มุมห้องด้านขวามือ มีหลวงพ่อในเสื้อคลุมนักบวชในศาสนานิกายอะไรสักอย่าง ชาย3คนนั้นใส่ชุดคลุมของนักบวชสีดำ ผู้นำ หรือหัวหน้าคณะน่าจะเป็นชายอเมริกันผิวดำหัวโล้นร่างใหญ่ยักษ์ ส่วนอีก2คนเป็นชายชาวเอเชีย คนแรกผิวคล้ำดำอย่างคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รูปร่างบึกบึน ชอบยิ้มเห็นฟันขาวเรียงกันเป็นระเบียบเต็มปาก อีกคนเป็นชายชาวเอเชียหน้าตาซูบซีดค่อนข้างผอมอมโรคแต่พูดจาเสียงดัง ตรงกลางห้องเป็นโต๊ะใหญ่ที่กำลังกินซุปเนื้อดื่มเหล้าเชจูกันอยู่เป็นกลุ่ม ชายชาวจีนทั้งหมดทั้ง4คน หนึ่งในคนนั้นคาริน่าคุ้นๆหน้าอยู่แต่จำไม่ได้ว่าเคยเจอที่ไหน ส่วนอีกมุมหนึ่งของห้องเป็นชายหนุ่มเอเชีย หน้าตาดีกับหญิงสาวชาวเกาหลี2คนนั่งคุยกันอยู่ ดูท่าทางหนึ่งในหญิง2คนคงเป็นคู่รักของเขา พอดูท่าทางเธอจะเอาอกเอาใจชายหนุ่มเป็นพิเศษ ไม่น่าผู้หญิง2คนนั้นแย่งกันเอาใจผู้ชายคนเดียวแบบนี้ผู้ชายคงอึดอัดตาย คาริน่าเห็นแล้วก็อดหัวเราะออกมาในใจไม่ได้ ขณะที่คารีน่า กับลูกน้องคนสนิทสองคน กำลังเดินมาที่ว่างโต๊ะข้างๆชายหญิงทั้งสามคนนั้น เธอก็ได้ยินเสียงทักออกเป็นภาษารัสเซีย Привет คารีน่าหันไปอย่างไม่เชื่อในสายตาตนเอง เจ้าหนุ่มเอเชียท่าทางผู้ดีคนนั้นนั่นเอง คารีน่าหันไปก็พบว่าสายตาเขากำลังจ้องมองเธอมาก่อนแล้ว Привет ทักรา ชายหนุ่มคนนั้นทักทายย้ำเป็นภาษาโซเวียต เมื่อด้วยสำเนียงที่แจ่มชัด คราวนี้คารีน่าทำตาโต Привет สวัสดีคุณพูดรัสเซียได้ No ก็แค่พูดทักทายเท่านั้น เขาตอบกลับมาเป็นภาษาอังกฤษ แต่ที่ฉันกำลังพูดอยู่เนี่ยเป็นภาษารัสเซีย คุณฟังออกนะ ฟังไม่ออก ผมมาแค่เดาเอา เขาตอบมาเป็นภาษาอังกฤษ คาริน่าหัวเราะ ก็เธอพูดกับเขาเป็นภาษารัสเซียชัดๆเขาต้องฟังออกแน่ๆสวัสดีเพื่อนใหม่ฉันชื่อคาริน่า ฉันกับเพื่อนๆเป็นนักท่องเที่ยว คาริน่าตอบชายหนุ่มเอเชียคนนั้นยิ้มหวานเห็นลักยิ้มแก้มบุ๋มที่แก้มซ้าย พร้อมอวดโชว์เขี้ยวเสน่ห์ซี่เล็กๆด้านซ้ายนั้นด้วย ผมชื่อเทิดลำภูรา เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยมาจากประเทศไทย มาทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับภูเขาไฟที่นี่ ส่วนสาวสองคนนี้เป็นไกด์กับผู้นำทางของผมส่วนเยกินกับจีซอน เทิด แนะนำให้รู้จักกับเพื่อนของเขา คาริน่าส่งมือยื่นมาให้เทิดจับมือคาริน่าอย่างแผ่วเบาพลางยิ้มให้ แต่แล้ว ด้านหน้าประตูก็มีเสียงเอะอะโวยวายขึ้น คาเรนเจ้าคนนี้มาวุ่นวายกับม้าของเรา แล้วเจ้าของเสียงก็โผล่เข้ามาทางหน้าประตูพร้อมกับหิ้วคอชายเกาหลีตัวเล็ก ใส่แว่นตามาด้วย ในมือของชายตัวเล็กคนนั้นยังหิ้วกระเป๋าหมออยู่ในมือ โอ้คาริน่า อย่าคนนั้นคือหมอช้างเขาเป็นเพื่อนของผมเทิด วิ่งเข้าไปห้ามปราม เพื่อนของคุณเหรอ แล้วเขามาวุ่นวายอะไรกับม้าของฉัน คาริน่าทำเสียงตำหนิ เปล่าเปล่าผมเห็นม้าตัวแสดงของคุณน่าจะเหยียบอะไรมามันเจ็บเท้าผมก็แค่เข้าไปดูหมอช้างพูด ฉันรู้แล้ว มันแค่เหนื่อยเท่านั้น คาริน่าทำเสียงไม่พอใจ ผมต้องขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยคาริน่าเขาเป็นหมอเขาหวังดี เทิดกล่าวขอโทษแทนและหันไปพูดกับซนเยกินกับจีซอน เยกินจีซอน คุณสองคนรีบพาหมอช้างขึ้นพักผ่อนก่อนเถอะ ซนเยกินกับจีซอนพยักหน้า และพาหมอช้างเดินขึ้นบันไดชั้นบนไป คาเรน ผมขอเรียกคุณว่าคาเรนนะ ผมต้องขอโทษแทนคุณหมอด้วย ขอนั่งด้วยคนได้ไหม คราวนี้ คาริน่า หันมามองผู้ติดตามชายชาวรัสเซียสองคนที่มาด้วย และหันกลับมามองหน้าเทิด เทิดยิ้มให้สองคนนั้น คาริน่าพยักหน้าในเชิงตอบตกลงได้สิ เชิญมานั่งด้วยกันก่อน เทิด ยิ้มกล่าวขอบคุณ ยื่นมือให้ชาวรัสเซียทั้งสองคนจับ คนทั้งคู่ จับมือกับเทิดอย่างเสียไม่ได้ ขอบคุณคาเรนเอาเป็นว่าวันนี้ผมขอเป็นเจ้ามือเลี้ยงคุณเอง เทิด ยิ้มให้กับทุกคนแล้วขยับตัวเข้ามานั่งรวมกับทั้งสามคนนั้น คนทั้งสี่คน รวมทั้งคาริน่าและเทิด พูดคุยกันในเรื่องทั่วๆไป เช่นดินฟ้าอากาศฤดูกาล ทัศนียภาพและความสวยงามของอารยธรรมอันสวยงาม และความเก่าแก่ของรัสเซีย ทั้งหมด คุยกันในภาษาอังกฤษบ้างรัสเซียบ้าง บางทีเทิดก็คุยเป็นภาษารัสเซียกระท่อนกระแท่น เขาสังเกตว่าคาริน่า มีความรู้รอบตัวมากมายต่างจากชายสองคนนั้น ที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนอกจากการทำไร่ข้าวโพด ที่สำคัญ คาริน่าเธอยิ้มได้สวยมาก ขณะที่กำลังคุยกันอย่างออกรสออกชาตินั้นจู่ๆ กลุ่มชายชาวจีนที่นั่งอยู่ก่อนหน้านั้นก็ลุกขึ้นมาล้อมโต๊ะของคาริน่าและเทิดเอาไว้ ชายคนหัวหน้า ชักปืนกลสั้นออกมาจ่อทุกคน ทุกคนอย่าขยับนี่คือการปล้น คนหัวหน้าสุด ส่ายปืนไปมาทางนักบวชชายทั้งสามคน หลวงพ่อ ขอร้องอย่ามายุ่ง อยู่ให้นิ่ง ไม่งั้นจะได้ไปอยู่สวรรค์แน่ พอพูดจบ มันก็หันปากกระบอกปืนมาทางคาริน่า ไงคาเรนจำฉันได้ไหม เที่ยวนี้จะขนสินค้าอะไรมาแบ่งให้ฉันบ้างสิ ชายจีนไว้เข่ายาวท่าทางหัวหน้าพูดและส่งยิ้มจนตาหยี มันก็แค่เกลือเท่านั้น แค่เกลือนะ เมื่อวานฉันเห็นเธอยิงคนที่มาปล้นแกทั้งสามคนเป็นพวกฝรั่งซะด้วย มันน่าเชื่อนะที่ว่าฝรั่งมันจะปล้นเกลือ หัวหน้ากลุ่ม ชายจีนแยกเขี้ยวพูดขึ้นมาจนเครากระดิก เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆ จะพูดคุยอะไรก็ขอให้ฉันกินก่อนได้ไหม เทิดบอกมือพูดแทรกขึ้นแกอย่ามายุ่งด้วยไอ้รูปหล่อ มันตะคอกพร้อมเอาพานท้ายปืนสั้นนั้นหวดทุบลงมาที่เทิดแต่เทิดระวังตัวอยู่ก่อนแล้วพลิกข้อมือรับท้ายปืนหมุนตัวยืนขึ้นก้าวเท้าเฉียงไปด้านข้าง เอามีดหั่นสเต็กที่กำลังหั่นสเต็กนั้นแทงเข้าใต้กกหูจนจบวิดด้ามโอ้ย พร้อมกับแย่งปืนกลสั้นกระบอกนั้นมาถือไว้อย่างรวดเร็ว ร่างสูงใหญ่ของชายชาวจีนนั้นสะดุ้ง ทรุดฮวบลงกับพื้นอย่างที่ไม่ทันได้รู้เลยว่าโดนอะไร ชาวจีนทั้งสามคนที่มาด้วยกันตกตะลึงพรึงเพริดแทบไม่อยากจะเชื่อในสายตาตัวเอง จากที่ได้เปรียบอยู่เห็นกลับมาตกเป็นอรองเอาง่ายๆเสียอย่างนั้น แบบฝ่ายตรงข้าม ไม่ได้เสียลูกปืนเลยสักนิด เทิดเอาปืนจ่อที่พวกจีนที่มาด้วยกันทั้งสาม เขาพยักหน้า บอกให้ลูกน้องของคาริน่าสองคนที่นั่งอยู่เข้าไปปลดอาวุธ ชายชาวจีนสามคนยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นทำอะไรไม่ถูก เทิด ล้วงเอาของบางอย่างออกจากตัวผู้ตายแล้วเก็บไว้ที่ตัวเขาพลางคืนปืนส่งให้คาริน่า พ่อแกพาศพลูกพี่ออกไปแล้วอย่ากลับมาที่นี่อีก เทิดออกคำสั่งเด็ดขาด ชายชาวจีนทั้งหมดรีบแบกศพออกไปจากห้องอาหารอย่างรวดเร็ว ร้านทั้งร้านกลับเข้าสู่สภาวะเดิมแต่อาจจะเงียบเสียงลงไปบ้าง แถวนี้คงฆ่ากันบ่อย เห็นบ่อยไม่แสดงอาการตกใจเลย เทิด ยกแก้วเชจูขึ้นชูไปที่คาเรน แล้วก็ดกลงคอวูบ คาเรน มองหน้าเทิดแบบกึ่งประหลาดใจนิดๆเทิด คุณสอนมหาวิทยาลัยไหนของประเทศไทยเหรอ ผมสอน มหาวิทยาลัยบ้านกกอกเขาตอบหน้าตาเฉยคาเรนหัวเราะกิ๊กมหาวิทยาลัยอะไรของคุณชื่อฟังเหมือนแบงคอก ไม่หรอกดาเลน ผมสอนอยู่บ้านกกอก University มหาวิทยาลัยผมออกจะโด่งดังจะตาย นี่คุณเล่นบทศาสตราจารย์ไม่สมบทบาทเลยนะ เป็นอาจารย์อะไรมือไวขนาดนั้น ได้โปรดเชื่อผมสักครั้ง ผมไม่เคยหลอกลวงผู้หญิงหรอก โดยเฉพาะคนสวยๆอย่างคุณ ที่ฉันจะยอมเชื่อคุณสักครั้ง อาจารย์ได้เสียบคอคนแล้วนั่งดื่มเชจูโดยไม่มีการตกใจเลยสักนิด ว่าแต่คุณสอนเกี่ยวอะไรศาสตราจารย์เธอ ศาสนาและปรัชญา ก็เพราะสอนศาสนาและปรัชญานี่ไง ทำให้จิตผมมั่นคง เทิดทำหน้าเข้มกอดอกพิงพนักเก้าอี้อย่างดูน่าเชื่อถือ คาเรน่ามองเทิดอย่างพิจารณา เขาเป็นชายหนุ่มไทยที่หล่อมาก อายุคงไม่เกิน30 ปี ยิ้มมีเสน่ห์ท่าทางเปิดเผยจริงใจ แต่ฝีมือเขานี่สิฆ่าคนตายแล้วยังมานั่งทานอาหารได้อย่างหน้าตาเฉย ไม่ได้รู้สึกอะไรเสียด้วยซ้ำกับการกระทำของตัวเอง หนำซ้ำกลับชวนเธอคุยเรื่องศาสนาและปรัชญาซะอีก คาเรน คุณเชื่อเรื่องศาสนาไหมล่ะ เทิดชวนคุย ไม่อะ ศาสนามันก็แค่เรื่องโกหก บ้านของฉันเป็นออร์โธดอกที่เคร่งมาก แต่ฉันไม่เอาหรอกนะ ฉันไม่มีความเชื่อในเรื่องพวกนี้ แล้วคาเรน่า ก็หันมากระซิบข้างหูของเทิดเบาๆ ฉันเชื่อในอำนาจของเงิน เทิดหัวเราะ มันก็จริงของคุณนะ บางทีคุณอาจพูดถูก คาเรน แต่ส่วนตัวผมเชื่อในพระเจ้า คาเรน่าทำตาโต ดวงตาสีฟ้าน้ำทะเล เบิกกว้าง ขนตางอนยาวกระพริบทีๆ ว่าไงนะ คนที่ฆ่าคนอย่างคุณไม่คิดดีนะว่าจะเชื่อในพระเจ้า จริงสิคาเรน พระเจ้าอยู่ในจิตใจของคน แต่จิตใจคนต่างกัน พระเจ้าก็เลยต่างกัน เทิดพูดเสร็จ สายตาก็เหม่อมองออกนอกหน้าต่าง คุณคุมสินค้ามาเหรอคาเรน เมื่อกี้ผมได้ยิน ใช่เทิด ฉันคุมสินค้ามา และนัดหมายกันที่นี่ คิดว่าพรุ่งนี้คงมีคนแสดงตัวมารับ จะว่าไปแล้ว มันก็เป็นความลับของฉัน หรืออาจไม่ลับก็ได้ เธอปิดปากหัวเราะเสียงดัง และมือปัดเส้นผมยาวเสยไปทางหลัง ยกแก้วเชจูขึ้นมาหันทางเชิด ใครๆเขาก็เห็น ฉันคุมสินค้ามา คาเรน่าจ้องตาเทิดเขม็งอย่างพยายามจับพิรุธ เทิดเสแสร้งยกแก้วเชจูขึ้นชนกับแก้วของคาเรน่า ผมไม่สนใจดังนั้นหรอก ผมอยากสำรวจทะเลสาบ คาเรน คุณพอจะมีเวลาไหม เรามาว่ายน้ำในทะเลสาบกัน ได้เลยเทิด เจอกันพรุ่งนี้ ฉันก็อยากว่ายน้ำเหมือนกัน พูดจบ คาริน่าก็ยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดูเวลา เอามือปิดปากหาวอด ฉันขอตัวกันนะด็อกเตอร์เทิด เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ คาริน่าพูดจบ ก็ลุกขึ้นโชว์เรือนร่างอวบอัด ยื่นมือมาให้เทิดจูบพลังมืออันอ่อนประมนนั้นแผ่วเบา คาริน่ายืดตัวโชว์เรือนผมสีทองที่สวยงาม แล้วเอียงคอเอี้ยวตัวหันมายิ้มหวานหว่านเสน่ห์ให้เทิด ก่อนที่จะหันหลังบิดตะโพกเดินจากไป คาริน่าเดินขึ้นชั้นบนไปแล้ว เทิดลำพูรา เดินออกด้านนอกของที่พัก และพบหลวงพ่อกอริล่าหลวงพ่ออุ่นและหลวงพ่อกำยืนรอตัวสั่นด้วยความหนาวอยู่ก่อนแล้ว ทั้งหมดเดินเลี่ยงหลบในเงาของความมืด ค่อยๆออกไปสมทบกับซนเยกินจีซอน หมอชาง ชายร่างเล็กเดินตะคุ่มตะคุ่มนำหน้าทุกคนอยู่อย่างระมัดระวัง จุดหมายปลายทางก็คือตามรอยพวกโจรจีนกลุ่มเมื่อสักครู่ พวกมันหวังจะปล้นคาริน่าในโรงเตี๊ยม คนทั้งหมดเดินตามรอยไป ซนเยกินเปลี่ยนหน้าที่เป็นคนแกะรอย เธอแกะรอยพวกนั้นได้อย่างชำนิชำนาญ ทั้งหมดเดินไปเงียบๆในความมืด ซนเยกินหยุดตรวจดูรอยเท้าที่มีทั้งรอยลากและรอยย่ำเท้า ซนเยกิน ลังเลไปมาอยู่ชั่วครู่ เธอก็ชี้มือขึ้นที่ริมทะเลสาบปล่องภูเขาไฟแพ็กตูสานเบื้องหน้า พวกมันอยู่ตรงนั้น จ่ากอริล่าในชุดนักบวชเดินเร็วๆนำทุกคนไปก่อน ส่วนเทิดกับซนเยกินชะลอฝีเท้ารั้งท้าย เทิดฉันไม่ชอบคุณเลยนะ คุณทำเกินหน้าที่ เทิดได้ยินก็คว้ามือนุ่มนิ่มของซนเยกินมาถือ พูดปลอบใจเธอเบาๆโธ่เยกิน ผมก็แค่ทำตามหน้าที่ หน้าที่อะไรของคุณเทิด กับจีซอนคุณก็ทำแบบนี้ ใบหน้าสวยนั้นเงางอน ผมรักคุณนะซนเยกิน บอกรักอีกแล้ว ซนเยกินทำเสียงอ่อนลง สะบัดมือที่กอบกุมนั่นออกแล้วก้าวเท้าให้เร็ว ขยับตัวเดินห่างเทิดออกไป เอาละ ให้ฉันช่วยคุณก็ได้ ฉันจะจำคำหวานของคุณเอาไว้ เธอหันมาส่งยิ้มให้เทิด เขารู้สึกโล่งใจและตัดสินใจแยกตัวออกจากกลุ่มเดินอ้อมออกไปทางด้านข้าง ขณะที่เทิดเดินแยกตัวออกมาคนเดียวเพื่อจะอ้อมไปทางด้านหลังของพวกนั้น เทิดก็เห็นดวงตาคู่หนึ่ง สะท้อนแสงสีเขียวปัดแวววาวในความมืด เทิดสะดุดกึกชักปืน 1911 คู่ใจออกมาเตรียมพร้อม คิดในใจว่าไม่อยากจะใช้ปืนเลย ถ้าใช้ตอนนี้คงเสียเรื่องแน่ๆ ร่างในความมืดนั้นเป็นร่างยาวๆพ่วงผีขนฟู ลายพ้อย เป็นจุดเป็นดวงทั่วตัว มันนอนหมอบแยกเขี้ยวขาวแหลมเปียบขวางหน้าเขาอยู่ ทั้งสองฝ่ายต่างจ้องมองหน้ากัน เทิดหยุดดูว่ามันจะเคลื่อนไหวโจมตีเขาอย่างไร ถ้ามันกระโจนพรวดมาเทียวก็ถึงคงตัวเขาอย่างแน่นอน เสือดาวหิมะตัวนั้น จ้องตาเทิด มันแยกเขี้ยวคำรามอยู่ในคอเบาๆแล้วค่อยๆถอยหลังกระโจนขึ้นปีนป่ายโขดหินตะกุยฝนเล็บ 2-3 ทีแล้วก็หายรับไปกับความมืด เทิด ถอนหายใจยาวออกมาอย่างโล่งอก เขาออกเดินทางต่อไป ในทิศทางเป้าหมายที่ซนเยกินชี้เอาไว้ให้ แล้วก็พบกับกระโจมของมันตั้งอยู่ริมทะเลสาบพอดี บาทหลวงจอมปลอมทั้งสามคน เมื่อไปถึงกระโจมที่พักส่งเสียงเรียกลูกเอ้ย ได้โปรดมาฟังคำประเสริฐมีชายชาวจีนสามคนเดินออกมาจากกระโจม คำประเสริฐอะไรไปไปไอ้พวกนักบวชบ้าบ้านี่ ได้โปรดเถิดฟังเถิดลูก พ่อจะนำพาพวกเจ้าไปสู่สวงสวรรค์ ออกไปเลยจากพวกนักบวชสวรรค์อะไรกันข้าไม่สนใจหรอก สวรรค์อยู่ทางนี้ เสียงหวานๆของจีซอนเอ่ยขึ้นจากอีกทางหนึ่ง จีซอนกับซนเยกินเปิดเผยตัวออกมาจากในมุมมืดเธอเยื้องย่างเข้าหาพวกนั้นอย่างหวานเสน่ห์ แบบนี้ค่อยยังชั่วหน่อยไปได้จ้าพวกนักบวช พวกนั้น ยิ้มให้สาวๆโบกมือไล่บาทหลวงปลอมๆให้ไปเสียให้พ้น เข้ามาสิจ๊ะสาวๆ ทันใดนั้น บาทหลวงทั้งสามคนก็สะบัดมือมีดโบวี่ประจำกายพุ่งก็เสียบทะลุหน้าอกของทั้งสามคนในเวลาไล่เลี่ยกัน ไปสวรรค์เถอะลูกจากคอเลล่าพึมพำ ซนเยกินกับจีซอน พุ่งเข้าไปแทงซ้ำหลายครั้ง ทั้งที่จริงก็ไม่จำเป็นเลย เพราะทั้งสามคนได้ถูกบาทหลวงปลอมๆส่งดวงวิญญาณไปสู่สวงสวรรค์แล้ว กำกาดำ กับอุ่นตีนเย็นช่วยกันยกศพทั้งหมดทิ้งลงน้ำอย่างทุลักทุเล และเมื่อเข้าไปในเต็นท์ก็พบว่าเทิดยืนยิ้มแผ่รออยู่แล้วไอ้ห่าเอ้ยเทิดมึงไม่ช่วยกูเลย อุ่นตีนเย็นบ่นอุบอิบ เทิด อมยิ้ม แล้วชี้ให้ดูกำปั่นใบใหญ่ที่ถูกผ้าใบคลุมอยู่ใจกลางเต็นท์ พวกมันนี่เองที่พวกนัดรับของ แล้วทำไมพวกมันไม่แสดงตัวรับสินค้าล่ะกำกาดำสงสัย ก็มันจะปล้นเอาทั้งสองอย่างเลยลี่เทิดพูดจบ ก็เดินมาที่กำปั่นเอาด้ามปืนกระทุ้งกุญแจและเปิดออกมาให้ทุกคนเห็นข้างในคือทองคำแท่งเหลืองอร่าม พวกมันก็จะเอาทั้งสองอย่างทั้งสินค้าทั้งทอง เทิดตอนนั้น ฉันเห็นคุณหยิบเอาอะไรจากพวกมัน หมอช้างถาม ตาดีเจ้านะคุณหมอ เทิดลำพูรา ล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าดึงเอาของสิ่งหนึ่งออกมาให้ทุกคนเห็นมันคือป้ายหยกแกะสลักเป็นรูปเสือดาวหิมะ ป้ายเสือดาวหิมะ ป้ายนี้จะแสดงให้คนคุมสินค้ารู้ว่าคนที่ถือป้ายนี่คือคนที่มารับแลกสินค้า